ชุมนุมนะครับถ้ามี ก็ในห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็นำเหตุการณ์ในห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปรากฏว่ามีความเคลื่อนไหว นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับทางโซเชียลเน็ตเวิร์กโซเชียลมีเดีย ยังพอมีจับกลุ่มกันอยู่บ้าง สำหรับ ในห่วงสัปดาห์นี้มีวันหยุดยาว นะครับวันนี้เลยมีการประชุมวิเคราะห์สถานการณ์ร่วมกับทางฝ่ายทหารทางผู้แทนของ กองพลที่1รักษาพระองค์ และ เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายความมั่นคงของกองบัญชาการตำรวจนครบาลสันติบาลร่วม เรื่องค่าแรงก็ดี อย่างเช่น สลากกินแบ่งรัฐบาล หรือเรียกร้องในเรื่องการบริหารบุคคล ที่ไม่เป็นการเมือง ไม่ต้องไปที่กองทัพบกนะครับกองบัญชาการกองทัพบกให้มาที่ ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ที่ทำเนียบรัฐบาล ตรงประตู4นะครับจะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องอยู่ตรงนั้น ที่จะมาเรียกร้องเคลื่อนไหวในเรื่องของการ ให้เปลี่ยนโทษคดีข่มขืนเป็นประหารชีวิต ก็ไม่ผิดปกติครับในการที่จะแสดงความคิดเห็น กรณีนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นในเรื่องของกฎหมาย ว่าควรจะเป็นโทษประหารชีวิต สตรีออกมาเรียกร้องเพื่อปกป้องสิทธิสตรีก็ไม่ผิดปกติครับ มายื่นเรื่องที่ กระทรวงยุติธรรม หรือจะมายื่นเรื่องที่ประตู4ทำเนียบรัฐบาล เพื่อที่จะเรียกร้องให้ไปสู่การแก้ไข หรือรอเมื่อมีสภานิติบัญญัติแห่งชาติ แล้วก็ยื่นตอนนั้น ก็น่าจะเหมาะสม เพราะถ้าไปตรงนั้นเดี๋ยวมันจะกลายไปปนหรือไป ผสมหรือกลายเป็น กับกลุ่มอื่นไปได้ นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เราพยายามจะติดต่อ กับทางคุณปนัดดาก่อนให้เปลี่ยนสถานที่ให้มายื่นกันจุดที่ผมว่ามันจะได้ไม่ไป เบลอไป ทำให้ เบนไปเป็นอย่างอื่นได้หรือ กลุ่มอื่นเข้ามาถือโอกาสเข้ามาปนมาอะไรต่อนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ ประกอบกับโรดแมพชัดเจน นะครับอีกเดือนภายในเดือนหน้านี้จะมีรัฐธรรมนูญชั่วคราวจะมีรัฐบาลจะมีสภาปฏิรูปจะมีสภานิติบัญญัติแห่งชาติจะมีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรจะเลือกตั้งหน้าปลายปีหน้าครบหมดแล้ว นะครับก็คงจะ เข้าสู่โหมดของความปรองดองและนำไปสู่การพัฒนาประเทศในลำดับต่อไป นะครับ รอเลยครับท่านพลตำรวจโท กีรติ ชัยยง
ท่านรองขยับ ถ้ารอนานเลยกินข้าวเที่ยงที่นี่